สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะกล้วยจะพาทุกคนไปปิคนิคบนเขานะคะ เขา Uladağ เมือง Bursa นะคะ เนี่ยก็เป็นทางขึ้นเขานะคะ ก็จะมีบ้านเรือนนะคะประปรายแล้วก็มีเป็นพวก ร้านกาแฟนะคะ ร้านนั่งดื่มนะคะ เพราะว่า เขา Uladağ เนี่ยนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของเมือง Bursa เลยนะคะ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยค่ะ คนก็จะนิยมมาปิคนิคกันนะคะ
Canlı yayın açmıyoruz. Video çekip video paylaşıyoruz.
โจเซฟ bye bye คาเมลา แล้วก็ถ้าช่วงหน้าหนาวเนี่ยค่ะ เขาก็จะนิยมไปเล่นสกีนะคะ บนเขานะคะ เพราะว่าหิมะจะตก ปกคลุมทั่วเขาเลยนะคะ เป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวที่ฮิตมากๆเลยนะคะ ของเมือง Bursa วันนี้กล้วยก็นัดเจอกับเพื่อนๆคนไทยนะคะ เราจะไป ปิคนิคกันบนเขานะคะ นี่ก็ขับรถตามกันมานะคะ ประมาณ 4 คันนะคะ
Banana on Street.
นี่กำลังไปดูที่
นั่งเขาไปนั่งเล่นในซุ้มนั่นไป
ถูกใจไม่ถูกใจเนี่ย เหมือนจะไม่ถูกใจเลย มันก็ดีอยู่นะเนี่ย
เออ มันก็สวยอยู่ดิ
ก็สวย เดี๋ยวพี่โทรหาโอเคโทรศัพท์ ยูเซ่เซ่เอโลอี
นี่ค่ะสมาชิกเขาเตรียมตัวเก็บของเข้าของนะคะ เตรียมตัว move เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าที่ยังไม่ได้นะคะ <laughs> นุ้งเหมยเธอจะไปปีนเขาเหรอ เธอเตรียมพร้อมมากเลยนะเนี่ย ฮะ
ไม่ได้ถ่ายคลิปกันแดด
<laughs> มาทั้งหมดรถ4 คัน
ชอบ รอบหน้าเอาตรงนี้นะโล่งๆจำไว้เลยแล้วเวลา ฮัลโหล แล้วแบบ
ซีเจหลับ
ข้างในมันแมงวันเยอะ
เหรอ
นี่แหละเอาตรง
เนี่ยตรงเนี้ย
นะ
ไอ้ศาลานี่มันก็น้อยเกิน ดูสิ
ไม่ข้างในมันเหลือด้วยเรามีโต๊ะกินข้าววาง
เออ
จริงๆแล้วตรงนี้ก็ได้นะพี่
เนี่ย
เนี่ย
ไอ้ศาลาใหญ่เนี่ย
ตรงนี้แหละบอกเขา
บ้านนู้นเขาเอาผ้า มากั้นด้วยอ่ะ
เพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดว่า ตะวันมันเปลี่ยนทิศอะอย่างน้อยร่มไม้มันก็อยู่แล้วรอบเนี้ยไม่ร้อน
เดี๋ยว
โอ้ย
นี่พี่น้อง
ไปเกี่ยวข้าว
อันนี้ คนก็รอนั่งแล้วเนี่ย เนี่ยเธอ อีกคนหาที่ยังหาไม่ได้ เนี่ย เตรียมจะนั่งแล้ว <laughs> จะเตรียมจะกางเก้าอี้นั่งแล้วเนี่ย นาราเซ็งแล้วเนี่ยนาราเซ็งแล้วเนี่ย นาราบอกเบื่อแล้ว เอาไงเนี่ย ใช่ไหม
แผนกขนของเราได้ที่แล้ว ตรงนั้น พี่กุ้ง เอาขนมปังด้วย
เออว่าแล้วทำไมพี่เอถึงบอกว่าเอาขนมปังมา10 อัน
เออ
ดีแล้วแหละที่เอามา
ทำไม เอาไอแลนด์ นี่นะ
อันนี้ฝ่ายขนย้ายเสบียงนะคะ เราจะขนมาตรงนี้ แล้วก็ให้สมาชิกขนไป หมดยัง นี่ไง
อู้เสบียง
เดี๋ยวนะนี่เรามาปิกนิกหรือมาแคมปิ้ง
แคมปิ้งเหมือนกันกับปิกนิก
เหรอ
อารมณ์เสียมะละกอ
ฮะ
มาถึง ปากทางมะละกอถึง บ้านแล้ว
You call he finish?
อันนี้ต้องไปรับพี่นี่
Baby, you can call he again. Want buy KFC?
พี่เอโทรตามตลอดเลย
Everyone want?
พอมาถึงขึ้นเขาไว้แล้วมันถึงหน้าบ้านแล้วอ่ะ
โอเค เดี๋ยวนี้
เออบอกเขาซื้อ KFC มาก็ได้ให้เด็กๆกิน
ใคร
Baby, you call he say buy KFC or
หุยหุย
อะไรนะ Popeye because of kid.
ใครจะซื้อมา
แต่ว่าเราก็แชร์
We share money, baby.
เราแชร์ไง ให้เราแชร์
He can buy too now.
ไก่ก็บ่แสบ
A lot.
ไก่อยู่นี่มันบ่เสียบ
<laughs>
KFC
A lot.
หรือว่ามันถอดบ่เสียบคืออยู่ไทยเฮา
ใครจะมาไปเอามะละกอให้กูหน่อย
อ้าวพี่เขาจะไปเอายังไงวะ <laughs>
หนูเอาอันนี้ออกก่อน เอาของเมย์ออกก่อน
พอบอกว่าจะมาตรงนี้ บอกว่าจะมาปิกนิกกันตรงนี้ผัวบอกไม่ไปรับเรื่องมึงลงกันมาเอง
มันคือทางเดียวลงทางเดียว
ดีแล้วไอ้เหมยมาด้วยเนี่ย เห็นปะ
ใช่ก็ยังว่าพอไอ้แม่บอกว่าเหมยมันอยากมาด้วยไม่ให้ชวนไอ้เหมยมาเลยค่ะกลับ
ใคร
เสือหลากสี
ตรงนู้นคือห้องน้ำหรือเปล่าอ่ะใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
เอาตรงไหนอีก
เดี๋ยวมันเดี๋ยวแดดไอเดี๋ยวร่มมันจะมาทางนี้ใช่ไหมพี่
เอาไปให้ตัวเล็ก เอาไปให้พี่เจก่อนอันนี้
ฮะ
เดี๋ยวจะได้เลื่อนเสือตรงนี้
มันจะมาทางนี้ใช่ไหมแดด มันจะงี้มา
เออ
นั่งตากแดดดีแล้ว
เหรอ
ไม่อย่างน้อยก็นั่งตรงนี้ได้
<laughs> กินขนมเด็กน้อยกินขนมค่ะ อะไรอร่อยไหม
ได้เหมือนชินะ
อืม โอ้ยอ่ะโอ้ยเธอนี่เวอร์ตลอดเลยนะ ดูชุดเธอ
กล้วยอ่ะมันชอบแอบถ่ายตอนเผลออ่ะระวังไว้ดิถ้าจับโทรศัพท์เมื่อไหร่อ่ะให้รีบถ่าย
เวอร์ตลอด นี่ไง
ถ่ายหัวหนูหน่อย แอสเซน บักแอสเซน แอสกิล
เขาไม่สนใจ
บัก
ฮัลโหลคาเมล่า
ยูทูบนะเนี่ยยูทูบเบอร์
อี <laughs> บ๊ายบายยูซุ
Ben de YouTube'u. Küçük
นานากินอย่างเดียวเลยนะเนี่ย กินอย่างเดียวเลยนะเนี่ย
แข็งไอไอแฮปนะ
ฮะ
Yukarı attı kafamı.
อ๋อบรรยากาศนะคะบรรยากาศ
ปิคนิคนะคะ วันนี้ปิคนิคกันที่ที่ไหนอะ
ที่ Uludağ ค่ะ
Uludağ ค่ะ Bursa ของเราเองนะคะ
วันนี้ปิคนิคนะคะที่เขา Uludağ นะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Welcome Mudanya.
ขอบคุณครับสวัสดีครับสิสวัสดีครับโจเซฟ สวัสดีครับสิ
สวัสดีครับ Mudanya.
สวัสดีครับ de.
โจเซฟสวัสดีค่ะ
Yusuf vur bakayım.
นาราสวัสดีค่ะนาราพูดสิสวัสดีค่ะ
Şuraya mı atayım üzerine? Şey mi getireyim?
Burada yeşillik ekiyorsun. Aferin. Sen çok güçlüsün değil mi Çınar? Ay, sen ne Yusuf'sun özür dilerim.
O da
Bir kere daha abiye göster bakayım, abiye göster nasıl yapıyor.
O da Çınar. O da Çınar, fark etmiyor. O sade Çınar, bu Yusuf Çınar.
โอ้ good boy good boy
Yusuf sen benim yemeğimi de sen yiyeceksin. Sana vereceğim, tamam mı?
อันนี้ทำสลัดนะคะแผนกครัวค่ะ ฝั่งนี้ก็แผนกปิ้งย่างนะคะ
Ne oldu bilmiyorum.
Hanımın Türk vatandaşı olduktan sonra
สามหนุ่มสามมุมนะคะ
Hemen oğlum. En az
En azından başlat.
ชินา
Acıdı mı?
ถึงเวลากินข้าวของเด็กๆนะคะ เด็กๆกินข้าวค่ะ
เอาสลัดไหมเด็ก
ไม่มีใครกิน ลูกกุ้งไม่กินเลย
Yeter mi? Yeter mi? Tamam. Sen yiyor musun köfte? Onun tabağı nerede? Onu da koyalım.
ดาริ่งครับครับ
Geliyorum geliyorum.
พิเศษให้นี่แหละแค่โต๊ะเดียว
จากว่าเราซื้อไปเองใส่ในกระเป๋าแล้วเราก็รินแก้วเออแฟนพี่เคยทำแบบ
ก็เอาให้เหมยพิเศษให้เลย
นี่อาหารสามีนะคะ
Köfte çabuk pişti. Ben hemen dedim ki
เฟเต้กับไก่
Benim daha ilk önce.
ย่าง
เป็นโตดโลกนั่งทิ้งเป็นชั้นเลยอร่อยไหมที่รักกินเคเต้ไป5ชุดเหนื่อยแย่เลย
เปิดไม่ออก
โชว์คเต้ไหมคเต้
Aloy mak mak. Yapışmıyor.
อร่อยไหมครับ
Alay magma.
ปิดไปอีก
ละลายหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวให้สามีกินก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกินตามทีหลัง
Yavaş yavaş.
มาลาอยู่ไหน
มีฟันแล้วสองซี่ 7-8แล้วข้างบนมา
อันนี้คือ
บาร์บีคิวไทย
บาร์บีคิวไทยมาราค่ะ
มาเดี๋ยวค่อยทาหลังจากย่างก่อน
จ้า
ตรงไหนควันไปทางไหนวะ
โอ้
นี่ บาร์บีคิวมาร่านะอาเม นี่จัดงานทำงานทำงาน บาร์บีคิวมาร่าค่ะ ซอสมาล่านะคะ
เห็นไหมสามีฉันเป็นงานเห็นไหม
เนี่ย ไม่เหมือนสามีด้วยนะนั่งกินอยู่นะ
Darling, this is barbecue sauce. A little bit spicy.
Say something.
เป็นอย่างคือบ่อิ่มแล้วนะ อันกินใกล้มาแล้วบ่
ราดบาร์บีคิวแล้วนะคะ ก็ได้กินแล้ว
น่ากินมาก
แน่นอน
หน้าที่ตำส้มตำนะคะ ของน้องเหมยนะคะ ต้องเป็นน้องเหมยอยู่แล้ว เพราะว่าเธอนั้นแซ่บที่สุดนะคะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ผัวไม่เห็นนะคะ
ผัวมองอยู่เธอเห็นไหมนั่น
เขามองเพื่อนเขาไม่ได้มองเมีย
โอ้ยของเยอะมากเลย อยู่ได้อีก1 วันเลยนะเนี่ย
มีแฟนเมย์มาด้วย
ติดครอบครัว
ไม่ใช่แค่นี่แหละเรานี่แหละ
ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็มาแบบเอาผัวมาทุกคนไง เราก็จะยุ่งกว่านี้นะ เราก็จะเยอะของเยอะกว่านี้
ต้องวันกับอาทิตย์
ก็คงจะวันอาทิตย์แหละเพราะว่าเดือนหน้าเขาก็ยกเลิก
กุ้งชิมดิสักไม้ดินุ่มไหมแม่มา ทั้งคืนเลย
ชิมชิมค่ะชิมชิม taste taste taste
เอาไม้ที่มะเขือเทศด้วย
เอ้ยอยู่ๆอ่ะ
เป็นไง เผ็ดไหม
ไม่ใช่ซอสบาร์บีคิว
อมหวาน
อร่อยอ่ะ อร่อย
มาล่าเอาไว้ใส่ตับ
เลิศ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  แผนกตำแตงนะคะ เอ้ยแผนกสับแตงวันนี้เราจะตำแตง เพราะว่ามะละกอพี่พิมพ์มาไม่ทัน เฮ้ย แกได้ยินไหมเนี่ยแกจะเสียใจอยู่ <laughs> มะละกอมาไม่ทันเราก็ตำแตงแทนนะคะ
Bir daha ne zaman göndereceğim belli olmaz.
บรรยากาศนะคะ
โอเคเธอ thank you.
อาสเกิมเจีย
Oo.
Hadi bakalım YouTube'a video geliyor. Beni de çekmem, beni de görsün.
Görüyorsun değil mi?
Gelirsen kardeşim.
มือตำส้มตำเฉพาะกิจ
จำลองค่ะ
อันนี้ตำมันนี่เลย
Kötü olsa çağırmam zaten kendimi.
โอ้ยคนหันแตงโมคือรอแท้
โอ้ยโต๊ะสั่นนะคะโต๊ะ
อันนี้ตำถั่วนะคะโหแซ่บสีสันสดใสจัดจ้าน
สีสันสดใสอย่างไรสีสันน่ากิน
เออ มันกันสดใสมันก็น่ากินเพื่อนนั่นแหละเธอ
Bakayım telefonunu. I go near CJ.
ไม่ลืมทีเด็ดลืมได้ไง
ดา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 
ลืมแก
อะไรเนี่ย
บอกหมกหม้อ
ได้มาสิ
Okay.
เอาข้าวเหนียวไหม เอาขนมจีนหน่อยขนมจีนนะ
โอเค มีแก้วว่างอีกแก้วมั้งปะ
มีแก้วพลาสติกนะ
มี
แก้วเยอะแยะ
นี่พี่พิมพ์เอาไว้นุ่น
อุ้ย
เทให้แล้วด้วย
อ่ะเอ้ยขอบ
ชาเอาแก้ว
ไอศครีม
นี่อันนี้บางแอสเซิลยังมีครับ
ครับครับ
Say something.
No, จะกินแล้วนะคะ
Ben gidiyorum New CJ. 5 minutes.
Are you okay?
อันนี้พี่พิมพ์ทำมาหมกหน่อไม้
ถ่ายรูป
อร่อยมาก อาหาร
แต่อีวันมันจะอ้วกนะวันนี้มันหลับ
เอาเฉาก๊วยมา
เอาเฉาก๊วยมาเลยเหรอ
ไปร้านกินข้างนอก
นี่แค่
สภาพ โอ้โห ของกินเยอะมาก <laughs> บรรยากาศดีมากเลย ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ตอนนี้นะคะ แต่ว่าแดดก็ยังจ้าอยู่เลยนะคะ แต่อากาศดีมากเลย เพราะว่าบนเขามันก็จะเย็นๆ นี่ฝั่งผู้ชายเขาก็กำลังจะทำกาแฟตุรกี Turkey coffee make เขาต้องดื่มชาแล้วก็ดื่มกาแฟนะคะ
วิ่งทันไหม
6 minutes เหรอ Second
Three photo okay.
Yes.
ค่ะทุกคนคะตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ วันนี้เราปิกนิกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอจบวิดีโอลงเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะว่าคลิปวิดีโอหน้าพวกเราจะมาพาไปทำอะไรกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Wow.